ครับสำหรับเนื้อหาหลักหมวดแรกของเราครับจะไปดูกันถึงโครงสร้างเศรษฐกิจลาวครับเศรษฐกิจลาวยังคงเป็นเศรษฐกิจที่ทำไร่ไถนากันอย่างในรูปหรือเปล่าครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับจะได้ไปทำความเข้าใจกันนะครับในหมวดแรกครับโครงสร้างเศรษฐกิจของลาวครับ เมื่อเราไปพิจารณาขนาดของเศรษฐกิจลาวกันก่อนเลยนะครับลาวนี้มีขนาดเศรษฐกิจที่เล็กที่สุดในอาเซียนครับ นะเราไปดูกันที่ จี ดี พี ปี สองพันสิบสาม นะครับอันนี้ หน่วยเป็น พันล้านดอลลาร์ครับแล้วก็ใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบ พี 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 แล้วนะครับก็คือ Purchasing Power Parity ครับเป็นการใช้อัตราแลกเปลี่ยนที่คำนึงถึงค่าครองชีพที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สะท้อนถึงความมั่งคั่งของเศรษฐกิจในแต่ละประเทศแล้วครับ ของลาวนั้นอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะครับเล็กกว่าบรูไนเล็กน้อยครับบรูไนก็เล็กมากนะครับเพราะว่าบรูไนนี่แค่ประชากรแค่ สี่แสน คนครับ ลาวนี่ก็เล็กที่สุดนะครับจริงๆถ้าเราเคยลองเทียบกันดูนะครับ ขนาดเศรษฐกิจลาวนี่ใช้แบบ เทียบกันนะฮะวิธีนี้แหละครับ อัตราแลกเปลี่ยนแบบ พี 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 นั้นนะครับก็ ขนาดเนี่ยพอๆกันกับสี่จังหวัด ในอีสานของเรานะครับได้แก่จังหวัด เลย ขอนแก่นอุดรธานีแล้วก็หนองคายนะครับก็คือใกล้ๆลาวนั่นแหละครับสี่จังหวัดใหญ่ของเราเนี่ยนะครับรวมกันนะฮะ จี ดี พี เนี่ยพอๆกับลาวทั้งประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลาวนั้นเล็กทีเดียวนะครับ เอาละครับพอได้ จี ดี พี มาครับเราเอาจำนวนประชากรไปหารนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น จี ดี พี ต่อหัวครับหรือว่าบางทีเราก็ใช้คำว่ารายได้ต่อหัวได้นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับรายได้ต่อหัวของลาวนั้น ยังดีนะฮะยังสูงกว่า กัมพูชายังสูงกว่าพม่าครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าสูงเป็นอันดับสองในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เลยด้วยนะครับ ซี แอล เอ็ม วี ก็จะมีเวียดนามที่ รายได้ต่อหัวนั้นสูงที่สุดครับรองลงมาเป็นลาวแล้วนะครับแล้วค่อยไปเป็นกัมพูชาสุดท้ายก็เป็นพม่าครับ ครับทีนี้เราไปดูเรื่องของโครงสร้าง จี ดี พี ของลาวนะครับลาวเขาก็ยังอยู่ในช่วงปรับโครงสร้างครับจากเศรษฐกิจระบบเกษตรนะครับมาเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็บริการครับโดยก็เริ่มค้าขายกับโลกมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับไปดูที่ส่วนประกอบ จี ดี พี ฝั่งรายจ่ายครับ จี ดี พี ฝั่งรายจ่ายนะครับสมการง่ายๆครับ C บวก I บวก G บวก X ลบ M นะครับ ตัว C หรือว่าการบริโภคเอกชนนี้อยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงทีเดียวครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยสูงกว่านี้มาแล้วนะครับปัจจุบันก็ลดสัดส่วนลงมาเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ต่อมาเป็นตัว I นะครับตัว I นี่ก็พุ่งขึ้นนะครับแสดงว่ามีการลงทุนกันมากขึ้นในเศรษฐกิจลาวนะครับปัจจุบันอยู่ที่ราวๆสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว G นี่ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ตัว G ก็จะประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ ยกเว้นเป็นเศรษฐกิจที่ รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนเป็นพิเศษนะ พวกที่เขามีรายได้จากน้ำมันเหล่านั้นตัว G ก็จะสูงครับ แต่นอกเหนือจากนั้นนะถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจธรรมดานะครับ ตัว G อยู่ใน จี ดี พี นะไม่เยอะนะฮะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่จะไฮไลท์สีดำเนี่ยนะครับ เส้นดำนะฮะเป็น Export ครับ Export นี่ค่อยๆเพิ่มความสำคัญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ราวๆเกือบๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วก็ import นะครับ import ทั้งสินค้าและบริการนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสมมาตรออกมาจากกับ export เลยนะครับ ก็คือมันทางออกมาเนี่ย ยิ่ง export มากก็ import มากครับ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรนะครับ ตรงนี้ก็สะท้อนถึงความจริงที่ว่าการที่เรา export ได้มากขึ้นนั้นนะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่ นำเข้าวัตถุดิบนะครับมาแล้วก็มาประกอบหรือว่ามาทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะเราก็ค่อยส่งออกไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชาร์ตที่เห็นได้ในหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนรวมทั้งไทยด้วยนะครับ ไทยมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชาก็เป็นนะครับ ลาวก็เป็นเวียดนามก็เป็นนะอย่างนี้นะครับ คือเริ่มค้าขายมากขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าค้าขายแบบไม่ใช่ส่งออกแบบทรัพยากรที่ตัวเองผลิตผลิตได้นะครับ แต่ว่าใช้เป็นอุตสาหกรรมซึ่งใน supply chain ของทั้งอุตสาหกรรมนั้นนะครับ มันเกิดขึ้นทั้งโลกครับนะครับ มีการ โอนนะฮะส่งออก วัตถุดิบไปผลิตที่ ประเทศนู้นประเทศนี้นะครับ แล้วแต่ในแต่ละช่วงนะครับ มันก็จะเห็นตัวเลขตัวชาร์ตที่ X กับ M นั้นสมมาตรออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับในส่วนของ จี ดี พี ฝั่งผลิตบ้างนะครับ ฝั่งผลิตนั้นภาคอุตสาหกรรมครับพุ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับ ภาคบริการนะครับ ภาคบริการเนี่ย พุ่งขึ้นตอนช่วงต้นๆทศวรรษ สองพัน นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ เปิดปรับเศรษฐกิจครั้งแรกเนี่ยนะครับ ปรับขึ้นมาให้เป็นเศรษฐกิจระบบตลาดนะครับ จากระบบ สังคมนิยมนะฮะที่ไม่มีกลไกทางตลาดนั้น ทางลาวเขาปฏิรูประบบเศรษฐกิจนะฮะเป็นระบบตลาดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้มีการค้าขายเพิ่มขึ้นนะครับ service การค้าขายก็อยู่ใน service นี้แหละครับ ก็เลยพุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับ สำหรับตัวที่ลดลงมาโดยตลอดของลาวนะครับ ก็คือภาคเกษตรครับ ภาคเกษตรเคยอยู่สูงถึง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของ จี ดี พี ของประเทศ ปัจจุบันลดลงมาต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ที่พุ่งขึ้นไปแทนเนี่ยก็จะมี industry นะครับ หลังๆนี้จะพุ่งขึ้นไปแทนเป็น industry แต่ช่วงที่ ช่วงที่ ประมาณต้นๆปี สองพัน นะฮะทศวรรษที่ สองพัน นั้นจะเป็น service นะครับ จากนั้นก็จะเป็น industry ที่พุ่งขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็แสดงถึงกระบวนการนะครับ ปรับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจของลาวนะครับ ให้เป็นระบบอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ครับอย่างที่ได้เรียนนะครับว่าลาวเขาเริ่ม เปิดประเทศค้าขายกับโลกมากขึ้นนะครับเราก็ไปดูระดับการเปิดประเทศค้าขายหรือว่าระดับการพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศของเศรษฐกิจลาวครับปัจจุบันนั้นระดับนี้นะครับของลาวนั้นสูงกว่าทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ไปแล้วนะครับโดยที่ลาวนี่เขาก็ค้าขายกับไทยเรามากที่สุดเนี่ยนะครับไปดูตัวเลขกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเลข Trade Openness นะครับใช้ X กับตัว M นะครับที่อยู่ใน จี ดี พี นะครับหารด้วย จี ดี พี เลยนะครับเอา X มาบวก M นะครับก็จะเป็นมูลค่าการค้าขายครับ แล้วก็หารด้วย จี ดี พี เลยนะครับออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของลาวตรงนี้นี่อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็สูงนะครับแนวโน้มก็คล้ายๆกับเพื่อนบ้านอาเซียนแหละครับสูงเกือบหมดนะครับในอาเซียนนั้น ก็มีจริงๆก็มีแค่อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เท่านั้นเองที่เขาค้าขายน้อยครับพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศน้อยเศรษฐกิจเน้น demand ในประเทศมากกว่านะครับส่วนพม่านั้นเพิ่งจะเริ่มครับเพิ่งจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลกนะครับก็ การแทรกแซงการค้าการกีดกันการค้าต่างๆนะครับของพม่าที่เคยโดนนะครับก็ ยกเลิกไปหมดแล้วนะครับปัจจุบันก็ เริ่มค้าขายเปิดประเทศเต็มที่นะฮะตัวเลขตรงนี้ของพม่าก็คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับส่วนของลาวนะครับลาวก็ก็เพิ่มนะฮะก็สูงอยู่แล้วแหละครับก็คงจะต้องเพิ่มต่อไปนะครับ ลาวนี่ค้าขายกับใครมากที่สุดนะครับ ก็กับไทยเรานะครับจีนเวียดนามสังเกตได้ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าลาวเขาไม่มีทางออกทะเลนะครับเป็นประเทศ landlocked เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไทยแลนด์ก็ได้รับอานิสงส์มากที่สุดนั่นเองครับ ทีนี้ลาวเขาส่งอะไรครับของดีๆของลาวมีอะไรบ้างครับมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม้นะครับเพราะว่าลาวนี่ป่าเยอะครับมีภูเขาเยอะมากนะครับ มีกาแฟนะครับกาแฟดังของลาวก็เริ่มเข้ามาเปิดตลาดในบ้านเราแล้วนะครับนะครับไฟฟ้าครับมีเขื่อนนะมีเขื่อนพลังงานพลังงานน้ำนะครับสามารถผลิตไฟฟ้าได้ครับนะครับที่เหลือจะเป็นพวกแร่ธาตุต่างๆแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของเกษตรอย่างมันสำปะหลังเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรื่องของการนำเข้าครับก็ยังไทยจีนเวียดนามเหมือนเดิมนะครับค้าขายกันกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สินค้าสำคัญครับนำเข้าพวกเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับยานพาหนะ พลังงานนะครับ fuel แล้วก็ผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคนั่นเองครับ ครับถ้าเราไปเจาะลึกโครงสร้างเศรษฐกิจภาคผลิตของลาวในปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็ภาคบริการครับกับอุตสาหกรรมนั้นนะครับนำหน้าภาคเกษตรไปแล้วนะครับเกษตรตอนนี้เหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ภาคอุตสาหกรรม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับแล้วก็ภาคบริการครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคบริการหลักๆก็การค้านั่นแหละครับนะครับเทรดนะครับค้าปลีกค้าส่งครับประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อื่นๆ ห้าจุดแปด ครับนะครับแล้วก็ ภาษีนะครับ มีพวกเรื่องของการคมนาคมขนส่ง สี่จุดสี่ ครับบริการ รัฐบาลนะครับแล้วก็ภาคการเงินนะครับ สามจุดหก ไล่เรียงกันลงมาหลักๆคือการค้าแหละครับนะครับ ส่วนภาค Industry นั้นนะครับ ภาคอุตสาหกรรมการผลิตครับ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะครับ สัดส่วนนี้ต่ำกว่า manufacturing ในกัมพูชาด้วยนะครับ ภาคเหมืองแร่ครับนะครับ mining อันนี้เยอะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวถือว่าสูงครับ ภาคก่อสร้างครับ หกจุดเจ็ด แล้วก็สาธารณูปโภค สี่จุดสอง ครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภาคผลิตของลาวนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ครับว่ากระจายตัวได้ดีกว่าของไทยนะครับ ครับสำหรับในหมวดแรกครับเราเรียนรู้กันไปนะครับ หลายสไลด์แล้วครับลองมาสรุปประเด็นสำคัญกันนะครับในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจลาวครับ ลาวนี้เศรษฐกิจเล็กที่สุดในอาเซียนทีเดียวนะครับ แล้วก็แต่ว่ารายได้ต่อหัวเขายังเป็นอันดับสองในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เลยนะครับ ยังสูงกว่าทั้งกัมพูชาแล้วก็พม่าครับนะครับ ความเล็กของเศรษฐกิจลาวนั้นจริงๆก็เทียบได้กับแค่สี่จังหวัดของไทยเองนะครับ สี่จังหวัดนี้คืออะไรครับ ก็จังหวัดใหญ่ๆที่อยู่แถวๆภาคอีสานที่อยู่ใกล้กับลาวนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเลย อุดร ขอนแก่น หนองคาย เอา จี ดี พี ของไทยเนี่ยนะครับ สี่จังหวัดนี้รวมกันนะฮะ พอๆกับ จี ดี พี ของลาวทั้งประเทศนะครับ เศรษฐกิจลาวครับอยู่ในช่วงปรับโครงสร้างนะครับจากระบบเกษตรมาเป็นอุตสาหกรรมครับ ปัจจุบันก็เริ่มค้าขายกับโลกมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ภาคเกษตรตอนนี้ก็ ลดน้อยสัดส่วนลดน้อยลงไปแล้วนะครับ นะครับ การค้าขายของโลกนั้น การพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศนะฮะของเศรษฐกิจลาวนั้นนะครับ ปัจจุบันสูงกว่าทั้งอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ครับ แต่ว่าแล้วลาวเนี่ยค้าขายกับไทยเรามากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่มีท่าเรือนะครับ ต้องค้าขายเป็นหลักกับประเทศเพื่อนบ้านครับ แล้วก็ค้าขายกับไทยเราเนี่ยมากที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็ดูโครงสร้างเศรษฐกิจภาคผลิตของลาวในปัจจุบันนั้นนะครับ เป็นอุตสาหกรรมซะเยอะแล้วนะครับ เป็นภาคบริการเยอะครับ ภาคเกษตรน้อยที่สุดแล้วละครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับหมวดแรกครับไปเข้าใจโครงสร้างเศรษฐกิจของลาวครับ